สวัสดีครับ ผมสุภาซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาสเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวัน อาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติวันนี้อย่างเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่นะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย แอท swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยรอบคันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่รายแอด swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับไปกันที่เกมสำคัญชิงตั๋วเพย์ออฟสองชาติเจอกันเองยูเครนพบไอซ์แลนด์ คู่นี้เตะกันที่สนามกลางณประเทศโปแลนด์นะครับโดยสถานการณ์ยูเครนจำเป็นต้องเอาชนะสถานเดียวฟากไอซ์แลนด์ขอแค่ไม่แพ้โดยยูเครนฟอร์มการเล่นผลลัพธ์ช่วงหลังแย่กว่านะครับแต่เกมนี้ได้มาเล่นที่โปแลนด์พวกเขาคุ้นเคยสภาพแวดล้อมมากกว่านะครับและเกมใหญ่กดดันแบบนี้เชื่อว่ากุนซือเซอร์เกเรบอฟและลูกทีมมีความนิ่งยืนระยะได้ดีมากกว่าเกมรุกหวังผลได้เจอกับทางไอซ์แลนด์นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังดูดีกว่าก็จริงแต่ปัญหาก็คือยามออกมาเล่นนอกบ้านพวกเขาไม่ค่อยนิ่งเกมรับไม่น่าไว้ใจนะครับและยิ่งเป็นเกมที่มีความเดิมพันกดดันสูงแบบนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วผมมองนะครับว่ายูเครนดูครบเครื่องคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะพร้อมกับตีตั๋วรอบเพย์ออฟได้เชียร์ยูเครนนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่างแอลเบเนียพบอังกฤษ คู่นี้ไม่มีความหมายแล้วนะครับเนื่องจากแอลเบเนียได้ตั๋วเพย์ออฟแล้วส่วนอังกฤษก็คว้าแชมป์กลุ่มเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามเกมนี้แอลเบเนียกลับมาเล่นในบ้านเจอชาติยักษ์ใหญ่อย่างสิงโตคำรามเชื่อว่ากุนซือซินวินโยและลูกทีมน่าจะเน้นเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับเรื่องของแท็กติกการเล่นมีความลงตัวนะครับเกมรับเหนียวแน่นแดนกลางของบอลได้ดีสามารถยืนระยะได้นะครับเจอกับทางอังกฤษของกุนซือโทมัสทูเคิลซึ่งแข็งแกร่งกว่าผลงานก็ยอดเยี่ยมนะครับแต่การต้องเดินทางไกลมาแบบนี้และเรื่องของแรงจูงใจค่อนข้างน้อยผมมองนะครับว่า อาจจะเล่นแบบไม่โหมมากและเกมนี้คาดว่าทูเคิลจะปรับทัพเกือบจะยกชุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของประสิทธิภาพความต่อเนื่องน่าจะตกลงไปเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้สิงโตคำรามจำเป็นต้องบุกมาเอาชนะขาดเกมนี้ผมแนะเชียร์ทางแอลเบเนียนะครับเชื่อว่าจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดคารังเชียร์แอลเบเนียนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในคืนนี้นะครับเชียร์ยูเครนและแอลเบเนียขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ